โอ้นี่หมูหรือเนื้อครับนี่น้ำเงี้ยว
นี่หมูครับอันนี้เนื้อครับ
ไหน
นี่มาดูพี่น้องดู
เอารถน่ารักนะ
โอ้เขานอนอยู่เจ้าของคนขายกาแฟ
ขาย โอ้ลุงเด่นไม่รอหนูเลยอ่ะ
ไม่ต้องหวานเธอกินอะไร
น่ารักไหม
น่ารักสิเธออยากขายไหมล่ะ
กลิ่นหอมเข้าไปในข้างในไหมคะ
หอมมาเลยครับ
หอมของคนพะเยาแล้วก็ธรรมชาติเนาะมันน่ามาตลอดอ่ะ
อ๋อชมว่าสาวพะเยาสวยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ต้องยมฉันก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครัวลุงเด่น Family ครับกำลังจะเดินทางกันแล้วนะคลิปนี้แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องหน่อยขับรถผ่านมาที่จังหวัดพะเยาเนี่ยเอะใจนะเพราะมันมีป้ายว่า น้ำเงี้ยวประตูเหล็ก
โอ
เขาบอกเป็นน้ำเงี้ยววัวด้วยมีน้ำเงี้ยววัวหอมมากเธอยืนอยู่หน้าร้านรู้สึกเป็นยังไง
้ หอมหอมหอมกลิ่นเนื้อขึ้นมาเลยค่ะ
กินของกินของ พริกน้ำเงี้ยวกินของถั่วเน่ากินอะไรมันออกมาแบบ มันใช่ว่าถั่วเน่าแล้วเหม็นนะคือกลิ่นของน้ำเงี้ยวแบบโบราณจริงนะได้กลิ่นหอมมากนะเป็นร้านเป็นตึกแถวเล็กๆอย่างนี้แหละนะน้ำเงี้ยวประตูเหล็กครับนะ
นะ เราไปชิมดูนะ อ๋อ
น้ำเงี้ยวประตูเหล็ก สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น่าทานมาก สวัสดีนะคะนี่ลุงเด่น
หมูนี่หมูหรือเนื้อครับนี่น้ำเงี้ยว
นี่หมูครับอันนี้เนื้อครับ
ไหน
นี่มาดูพี่น้องดูนี่ น้ำเงี้ยวนี่เนื้อ
ครับ
หอมมากตลบอบอวน
น่าทานมากเลยอ่ะ
ครับถ้าจะเอาเนื้อหรือเอาหมู
เดี๋ยวเอาเนื้อดีกว่า
ที่มาของคำว่าน้ำเงี้ยวประตูเหล็กนี่คืออย่างครับนี่
เป็นตรงนี้คือเป็นห้องแยกประตูเล็กครับ
อ๋
แยกประตูเหล็กเนาะ
ก่อนครับ
อ
อ๋อ
เป็นห้าแยกประตูเล็กครับ
ไอ้เปิดมาเมื่อไหร่ยังครับนี่
ได้4 เดือนแล้วครับ
โอ้4 เดือนเองอ๋อแต่ว่าหอ
แต่ก่อนขายอยู่เชียงรายครับ
โอ้แต่ก่อนขายอยู่เชียงรายอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ
อยู่แถวสันโก้งนะครับ
อ๋อมาชิมดูเราเชียงรายมาตามมากินถึงพะเยาเหมือนกัน
ค่ะ
เอาผมเอาน้ำเงี้ยวเนื้อ วัวเนาะ
เอางั้นหนูเอาหมูก็ได้อะชิมคนละ
โอ้นี่ครับ
ถ้วย
เมื่อก่อนขายอยู่สันโก้งเนาะ น่ากินครับ เปิดทุกวันเลยครับนี่
โอ้โห
วันครับ
ดูข้อกระดูกหมู
ไอ้ตรง 4-5 แยกประตูเหล็กนี่ไม่ไฟแดงนี่แบบสับสนมากนะ <laughs> ถ้าคนที่อื่นมา เอาผมเอาหมูหนึ่งแล้วเอาเนื้อหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
เอาเส้นใหญ่นะคะ
มีแค่หมูด้วย
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวสองเส้นครับ
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้า
เส้นก๋วยเตี๋ยวได้เส้นก๋วยเตี๋ยวสองเลยเดี๋ยวดูดิดูน้ำเงี้ยวหมู ตักมาแบบนี้เลย เขาบอกว่านี่
โอ้
กลางคืนเนาะเวลาไปเที่ยวไหนมาแล้วก็มากินอย่างนี้เนาะ
ครับ
ชอบคิดแต่อย่างนี้ลุงติดนะ
เอ๊ะ ไม่รู้จริงๆสดอะไรร้อนๆมาคืนได้เห็นอันนี้นี่แหม หิวเลยนะเนี่ย นี่ น้ำเงี้ยว การกินน้ำเงี้ยวนี่บางคนก็สั่งได้นะเอาแบบน้ำหน้าน้ำหน้าคือน้ำแดงๆที่มันอยู่หน้าหรือว่าจะเอาแบบไม่เอาน้ำหน้าบางทีสาวๆบอกไม่เอาน้ำหน้านะเพราะว่าอาจจะเป็นอะไร
ค่ะ ก็อ้วน
โรยด้วยนี่ โอ้โห
อืม
น้ำเงี้ยวหมู สุดๆดูสีสัน
อืมกลิ่นหอมเลยค่ะคุณเด่น
เข้มข้นมากนี่เป็นมาทางเหนือเชียงรายเชียงใหม่ลำปาง
ต้องมาชิมนะคะ
ต้องมากินน้ำเงี้ยวมันเป็นอาหารแบบถ้าไปทางใต้ก็ไปกินน้ำยาอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า
ไตปลาแกงไตปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้ามาทางเหนือต้องกินน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำพริกอ่องน้ำเงี้ยว
น้ำพริกอ่อง ครับผมนี่มาดูน้ำเงี้ยวเนื้อ โอ้ตอนนี้ก็น่ากินมากเลย
อืม
สีสันน่ากินมากทำไมครับดูดีๆหน่อยนี่เห็นไหม หอมกระเทียมเจียวครับแป๊บๆโอ้น่ากินเห็นไหม แล้วพี่เขาก็จะ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักกับมะนาวนะคนเหนือนิยมกินแบบนี้ครับ
ค่ะไป ชิม
ชิมดูเลย แล้วกินกับแค่ปอง เส้น
ดูเด็ดนี่หอมมากเลยลุงเด่น อืม อาหารมันเป็นแบบสไตล์ ทางล้านนาจริงๆ
เมื่อก่อนเราขายอยู่เชียงรายนะ
อ่าขายเชียงรายแล้วตามมากินที่พะเยาโอ้โห
เอาแล้วเราก็ตามมากินที่พะเยา
เรานี่มันก็สุดยอดนะ <laughs>
เอาอย่าใส่เยอะนะ
นิดหน่อย
อุ้ย แล้วก็บ่นว่าไม่กินข้าวเช้าก็กินข้าวเช้าเราใส่นะซับอย่างนี้เนี่ย นี่แล้วก็เทคนิคในการอีกอย่างหนึ่งกินขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยานะครับต้องมีนี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า นี่ที่จริงน้ำของเขาอ่ะมันจะออกเปรี้ยวๆจากน้ำมะเขือที่เขา
มีเขาให้ใส่มะนาวเลยนะจะอร่อยมันจะหอม
อ๋ออ๋ออ๋อเราไม่เห็น กินเนื้อหอมหอม
คนดู อันนี้แค่หมูแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขนมจีน น้ำเงี้ยวขาดไม่ได้เลยผมเคยไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะแล้วถามวันนั้นผักกาดดองเขาหมด ก็เลยแบบร้านที่ฝนขายเนี่ย
อือหือ
ฝนก็ทำน้ำเงี้ยวอร่อยนะ
ผลความน้ำเงี้ยวก่อน
ฝนวันนี้ไม่มีผักกาดดองวันนี้ไม่มีลุงเด่นก็เลยไม่ได้กินเลย เวลาแห้งๆมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วกินอันนี้มันเปรี้ยวครับ ผักกาดดอง
ปี๊ดเลยใช่ไหม
มันจะออกเปรี้ยวๆมันก็ทำให้เรา สดชื่น ทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องแห้ง
ไม่รู้แสดงว่า
<coughs> เราไม่เคยแห้งเลย
อืม ใส่ลงไปเลย อืม ฉันเคยเห็นแต่เขากินกับน้ำยาป่า
ว่า
น้ำยาอะไรอย่างเงี้ย พริกอย่างเงี้ยกินกับน้ำเงี้ยวก็เข้ากันใช่ไหม
ได้ คนชอบกินเผ็ดชอบกินนี่ก็ใส่เข้าไปมันก็จะ <coughs> เนื้อกับเราโอเคอยู่ครับก็อร่อยอยู่นะ เหมือนอะไรอารมณ์แบบกินอะไรนะกินแกงอ่อมอ่ะ อืม อืม
เช้าเช้า
หอม
เช้าเช้าของเรานี่ ก็อลังการกันนะ เผ็ดเปรี้ยวหวานตั้งแต่เช้าเลย
เบาๆนี่เวลากินแค่หมูอ่ะเขาต้องอย่างนี้
<laughs> เบา
เห็นไหม
ๆ
กินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กต้องใช้ยางยืดดีดเอาฟังเสียงกิน แคบควายครับ
อืม เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแคบควาย
แคบควายอันนี้ไม่แคบหมูมั้ง
เนี่ยแคบหมู
เขากินแบบนี้เลย
อืม อืมอืม อืม ก็ง่ายค่ะเห็นนะ ดูชิ้น เนื้อหมู หมูบดแบบให้เป็นก้อนใหญ่ๆเลย
น้ำเงี้ยวถ้าเราจะทำเองเนี่ยมันหมดเยอะนะ ทำน้ำเงี้ยวหม้อนึงนี่หมด400-500นะ
อืมตอนนี้เยอะกว่านั้นอีก
ซื้อกินอย่างเงี้ยดีเลยครับ35 บาท40 บาท50 บาท
ฝนตกแบบนี้แถววันมีขายไอ้นั่นหรือเปล่าเนาะกาแฟ
โอ้ มีทุกที่แหละเดินไปนี่ก็เจอแล้วร้านกาแฟ
มาอยากกินร้านนั้นอ่ะ
ร้านไหน
ที่เป็นรถคันเล็กๆอ่ะ อยากไปนั่งลงกาแฟที่เขาอ่ะ
มันไม่ได้เข้ากวานแล้ว
ไม่ได้เข้าแล้วใช่ไหม
อ๋อจะเข้าได้อยู่ถ้าจะเข้าก็เข้าได้อยู่ ตรงนี้มันเป็นห้าแยกพอดีเดี๋ยวตรงไปก็เป็นกวานพะเยา
ขอชิมน้ำเนื้อหน่อย อืมมันก็หอมกลิ่นเนื้อเนาะ
เดี๋ยวกินน้ำเงี้ยวเสร็จ ไปวนดูกวานพะเยารอบนึงครับไปกินกาแฟไปกินโอเลี้ยงแล้วก็ ยิงยาวกันเลยนะครับ
ค่ะ ต้องกินกาแฟหน่อยเพราะว่ายิงยาว เดี๋ยวลุงเดชไม่มีเพื่อนคุย
แล้วก็ถ้ามาพะเยาก็เรามาชิมดูนะครับอร่อย
ค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวประตูเหล็ก
น้ำเงี้ยวประตูเหล็กนะครับ
น้ำเนื้อก็45 บาท
น้ำเงี้ยววัวครับ
อืม
กินกับแคบควายแคบวัว
ราคาเนื้อหมูทุกวันนี้มันก็แพงเนาะเขาก็ยังขายราคานี้อยู่ได้ น้ำ โอ้สวงสวงสวงเลย สดชื่นอย่างลุงเด่นบอกเลยแค่หมูกลับไปกินด้วยอร่อยอร่อย
ไปแล้วนะครับรอบหน้ามาอุดหนุนใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ครับ
อร่อยถูกใจอยู่ โล่งเลยวันนี้ตอน
สวง
สว่างเลยนะ กินแบบนี้มันก็โล่งดีนะครับมีโอกาสเรามาชิมดูนั่นนะครับนะขนมจีน
ค่ะ
น้ำเงี้ยวประตูเหล็ก
น้ำเงี้ยวประตูเหล็กค่ะ
มากินขนมจีนน้ำเงี้ยววัวโอ้โหอร่อยมากไป
มันอยู่ตรงแยกพอดีเลยนี่
นี่อยู่ตรงนี้ก็ตรงไฟแดงเห็นไหมเลยไฟแดงมาหน่อยถ้าตรงเข้าไปก็คือเข้ากวานพะเยานะ
อ๋อแยกที่เราสับสนกันนั่นเหรอ
แยก5แยก 6แยกกันนะไปอ่ะเดี๋ยว
มุม ค่ะ
นั่งหน้าด้วยกันเลยเดี๋ยวพาจะไปชมกวานพะเยาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ จุ๊บ ไป โอ้ยค่ะ
พะเยารอเธอ
เอาแคบหมูนิดๆหน่อยๆก็เอามาอร่อยอ่ะอย่ามากินกับข้าวเหนียว อึ๊บ มันหอมดีนะ
หอมหอมกลิ่นวัวเลย
อุ้ยลุงเด่นนะก่อนนะขอดูหน่อยได้มาจากไหนอ่ะ
เจ๊เอาให้
เจ๊ไหนอ่ะ
เจ๊ร้านขายของในกาดบ้านเราอะ เก่าๆนี้อยากได้ไหมเขาบอกเอาไปทอนให้80 บาทเอานี่ให้แกมีหลายใบแกให้มาใบหนึ่ง
อ๋อไม่เห็นนานแล้วเนี่ย
ใครจะซื้อต่อไหมครับ200,000
<laughs> งั้นเจ๊ถ้ามีคนซื้อเจ๊บอกเอาคืนมาลุงเด่นเอาคืนมา
เอาละครับแดงวัดใจครับ
นี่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 แยกนี้อ่ะสับโคตรสับสนเลยอ่ะ
เอาละครับพี่น้อง ไม่มีเขียวไม่มีแดงครับมีแดงกระพริบ
มีแดงกระพริบให้ ต้องระวังเอาคนเดียวอ่ะ ไปไปได้ละ มันช่างมันเถอะเรา
อ๋อนี่ไหมตรงนี้ที่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีตลาดนั้นหรือเปล่า
วันนี้วันอะไร
ไม่แน่ใจ โอ้วิวกวานพะเยาพี่น้องเนี่ยไม่ใช่พัทยานะครับนี่ที่นี่กวานพะเยานะครับเห็นไหม บรรยากาศเหมือน
เหมือนอยู่พัทยาเลยอ่ะ
พัทยานี่ชายหาดกวานพะเยาครับไม่ใช่ชายหาดหาดกวานพะเยา
นี่บรรยากาศว่าวันนี้มีฝนตกนิดๆเนาะลุงเด่นเนาะ อากาศดีอ่ะ
เขาพี่ๆนักตกปลาเขาก็มาตกปลากันเนี่ย
หรือว่าวันนี้เขามาขายตรงนี้ตรงนั้นเขาไม่ขายกันแล้วเหรอ
โอ้ ย สวย
อากาศดีค่ะพะเยานี่บอกเลยว่าพะเยาอากาศดี อากาศเย็นเพราะมันอยู่ใกล้กับแม่น้ำเนาะ
ติดกวานพะเยาเนาะ
อืม
โอ้มอขนาด
เหมือนเราไปทะเลเลยนะ
เหมือนพัทยาไหมล่ะ เหมือนอยู่พัทยาไหมล่ะ
อ่า
เหมือนอยู่หาดจอมเทียนไหม ละไม้คล้ายคลึงแค่ไม่มีชายหาดเฉยๆ
ค่ะ มีต้นมะพร้าวมีอะไรเหมือนกันเลย
เมื่อวานเราไปกินข้าวฝั่งนู้นนะครับนู่นน่ะต้นฉำฉานู่นน่ะเห็นไหม มันจะอยู่
โอ้คนละฟากฝั่งเลยนะ
ตรงข้ามกันเลย นะ มันอยู่ตรงข้ามกันนู่นนะมันตรงนั้นน่ะ
อืม ร้านกับข้าวอร่อยนะกับข้าวไปดูในช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นได้เลยค่ะ
เห็นหลังคาริบๆ ครับ
เม
ครัวลุงเที่ยง
ครัวลุงเที่ยง กับข้าวโอ้ราคาถูกแล้วก็อร่อยได้เยอะ ปลานี่แบบเนื้อแน่นเนื้อหวานมากเลย
เป็นปลาจากกวานพะเยาหมดเมนู59 บาทเอง สั่งมา6-7 อย่างประมาณนี้
ค่ะ
เธอจะกินร้านไหน
อ๋อน่าเขาไปขายตรงนั้นหมดแล้วจริงๆ ไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วร้านเล็กๆรถเล็กๆอ่ะ มินิมินิอ่ะ
ไม่มีก็จะไปแล้วนะ
โอเคไปเลยไม่มีแล้วค่ะ
ก็นั่นก็ร้านกาแฟเนี่ยเอาช็อตมานั่นน่ะกาแฟดริปอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่โอเค ร้านนี้ก็ได้
เป็นกาแฟดริปนะ
yes อืมหรือว่าวันนี้เขาเอารถเก๋งมา เขาไม่เอารถน่ารักมา
โอ้เขานอนอยู่เจ้าของคนขายกาแฟ
<laughs> ขายดีมาก
โอ้
<laughs> บรรยากาศได้ไงโอเค
คนสวยด้วยนะคนสวยด้วย มา
โห
ครับ
เห็นสาวไม่ได้เลยรีบไปเลยเว้ย
สวัสดีครับ โอ้แม่ค้า สวัสดีครับแม่ค้า แม่ค้ารอใครรอคนทำเหรอหรือว่ารอแม่ค้านี่แหละ อ๋อ
โอ้ลุงเด่นไม่รอหนูเลยอ่ะ
ไม่ต้องหวานน้อยหรอกร้านนี้เขาหวานมากอยู่แล้ว
หวานมากเลยแล้วใช่ไหม เจอแม่ค้าคนสวยรีบลงรถเลยอ่ะ
อ้าว
ขอนั่งก่อนละกัน
เดี๋ยวรถก็ชนตูดเธอหรอกเธอไม่นั่งไกลขนาดนั้น
เออ เอา
จากเชียงรายครับ
โอ้โหพูดเพราะด้วย
อันนี้สาวพะเยาก็ครับนี่ เป็นคนแป้โอ้สาวแป้แห่ระเบิด
อ่าไอ้ว่าเปิ้ล
สาวเมืองแป้ไง
อ๋อ เฮ้ย
ไปไหนแล้วผู้จัดการไปไหนแล้ว
อ้าวไม่ใช่คนทำเหรอ
อ๋อไม่ใช่คนทำ
อ๋อ อ๋อเป็นผู้เก็บตังค์
ผู้จัดการไง นี่ ผู้จัดการไปไหนเนาะไปจีบสาวหรือเปล่าไม่รู้เลยผู้จัดการเนี่ยฮะ
เออนี่มองเขาไม่ดีอ่ะเขาไม่ได้อย่างตัวหรอกเออ ตัวมันเผลอไม่ได้
โอ้นี่ไงเธอกินอะไร
นั่งลง
ไปไหนมาคะนี่
จะ
มาแอลพะเยาเจ้า
ไม่แอลพะเยานี่แหละครับ
อืม
เธอกินอะไร
น่ารักไหม
น่ารักสิเธออยากขายไหมล่ะ
อยากทำอยู่เหรอ
เอาเราก็เอารถตู้เราเลยขายกาแฟด้วยได้ไหม แต่น้องเขาบอกไปขายไกลๆเนี่ย
สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วเอาลาเต้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลาเต้
หวานน้อย
หวานน้อยแก้วเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่หวานนะ เอาไม่หวาน
อ๋อไม่หวานเลย
หวานนิดเดียว
หวานนิดเดียว
รับเป็นเย็นหรือร้อน
เย็นค่ะแล้วก็ลุงเด่นเอาอะไร เดี๋ยวเอาชาเขียวหรือเอาโกโก้ให้ปองพลดีนะ
มันยังไม่ตื่นไม่กินหรอก
กินกินกิน
นี่มาขายตั้งแต่กี่โมงแล้วครับนี่
มา6:30
โอ้นี่เป็นดีแบบสดๆหอมๆเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้หนูจะบดจากเครื่องมา
ครับ
บดเอง
บดเอง
อ่า
เอานมชมพูด้วยค่ะหนึ่งแก้ว เดี๋ยวเผื่อปองคนตื่น
เดี๋ยวขอเอามาเปิดนู้น
แล้วนี่ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
กำลังจะไปเที่ยวอีสานครับจะไปทะเลกันก็เลย
มาจากเชียงรายเข้าพะเยาแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลยแล้วก็เข้าอีสานค่ะ
ไปอุดรไปขอนแก่นไปนู่นนะครับจะไปดูบั้งไฟยโส
ไปเที่ยวด้วยไหม
อ๋อมาจากสารคาม
<laughs> นี่ก็เป็น มาจากสารคาม
อ่าโอ้ยสารคามน้ำไม่ต้องนี่
จ๋าป่าน้ำน้อง
ใช่ค่ะ
ฮะ
สารคามน้ำไม่ต้อง
สารคามน้ำมาต้อง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันเข้มๆไงเอาแบบเข้มๆอ่ะ
ฉายาอีกแล้ว อ๋อ
ไม่ต้องเอาเติมน้ำไม่ต้องกินกับน้ำอ่ะเอาแบบเข้ม
เธอได้ไปรู้จักฉายาเขาหมดเลยเนาะ
ๆเอา เดี๋ยวจะแวะไปกินลาบสารคามอยู่นี่
อร่อยค่ะหน้าบิ๊กซี
ครับ อืม นั่นเขาบอกว่า
สดสด
จำไว้นะ
เรียงก่อน
ร้านลาบหรือว่า
ร้านลาบค่ะร้านลาบเขตเนื้อเลยเขตเนื้อแถวโซนบิ๊กซีตรงมอใหม่
เขียงเนื้อครับ
เลยมอใหม่เข้าไป
ชื่ออะไรนะคะ
มันจะเป็นร้านลาบติดกันยาวเลยค่ะ จะมีเนื้อห้อยไว้อยู่หน้า
อ๋อ
ข้างทางอะค่ะ
ร้านเป็นข้างทางแบบนี้
โอเคเคเค
เออได้ไปอย่างนั้นอ่ะหน้ามหาลัยอะไรครับ
มอมหาลัย
มหาสารคามแต่ว่าเป็นมอใหม่อะค่ะไม่ใช่มอเก่าอะค่ะมันจะมีสอง
มหาลัย
มหาลัยสารคาม
ค่ะมหาลัยใหม่
มหาลัยสารคามแต่เป็นมหาลัยใหม่
มหาลัยสารคามใหม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลอง search ดูใน Google มันชื่ออะไรอ่ะ
มันจะเป็นเขตใหม่อะเขตใหม่
เป็นเขตมอใหม่
อ่า
เออเขตมอใหม่
พวกนักศึกษาที่นู่นชอบกินเนื้อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะขายให้ผู้
ไปจุ
ซอยจุ
ไม่
นั่นนั่นเอาแม่ไปน้ำกัน
ขายให้ผู้สาวเหรอ
<laughs> ไปน้ำกันอ่ะเออปิดร้าน <laughs> ปิดร้านปิดร้านไปเที่ยวอีสานน้ำกัน
เอออันไปด้วยกันเลยไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็คนอีสานนี่
<laughs> คนอีสานได้นี่
คนที่ไหน
คนเชียงรายนะครับแต่มาเกิดอยู่เชียงมาจากอีสานแต่ว่ามาเกิดอยู่เชียงราย
คนเชียงราย มาจากขอนแก่นมาจากอุดร
อ๋อ
พ่อแม่เป็นคนอุดรขอนแก่น
อืม
อ๋อ
นี่จะพากลับบ้าน
ลูกผสมลูกผสม
พากลับบ้านละ
ลูกผสม ลูกผสม
เหนืออีสานละ
นักศึกษาแถวสารคามชอบกินลาบกินซอยจุนะ
เดี๋ยวยายไปหานางเอกให้โอ้นี่นี่เอาไปด้วยนี่ได้นางเอกเลยเนี่ย
<laughs>
เด็กละ
มันก่อนเรามาแล้วมันก่อนเรามานอนแถวนี้น้องเขายังไม่ได้ขายตรงนี้เนาะ
เด็ก
วันนี้เพิ่งเปิดวันที่4ค่ะ
2-3 วันก่อน
เอาเพิ่งมา
ค่ะ
บางวันมันมี3-4เจ้านะครับทั้งรถเก่ารถใหม่รถแต่งรถคลาสสิกอะไรเต็ม
ค่ะมันจะมีรถ
วันนี้เข้าไปตลาดหมดเลย
เนี่ย
ตรงนู้นใช่ไหมนะ
ใช่
ครับ
เออ ไม่ประจำมาถ้ามาพะเยาจะมานั่งกินรถคันเล็กๆค่ะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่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 
วันนี้น่าจะไปขายฝั่งนู้นวันนี้ไปขายโซนตลาด
ไม่เป็นไรวันนี้ชิมรถคันนี้ก็ได้
อืมครับ
ลองเปิดใจดู
นะ
ลองเปิดใจลองเปิดใจดูลองเปิดใจดู
<laughs> ลองเปิดใจเยอะ <laughs> ตายแล้วเด็ดต้องขับรถมากินคนเดียวแล้วนะ
อ่า
ค่ะ กลิ่นหอมเข้าไปในข้างในไหมคะ
หอมมาเลยครับ
หอมมาก <laughs> เดี๋ยวให้
<laughs>
FC มาอุดหนุน
ขอบคุณ
หน่อยนะคะ
ครับ ตอนกลางวันก็เป็นกาแฟไงตอนกลางคืนก็น้ำไม่ต้องอ่ะ ตอนเย็นๆมาก็น้ำไม่ต้องสารคาม
เพียวเลยค่ะเพียวๆเลย
เพียวๆ
กินโหดค่ะ
โอ้โหนี่ครับ
<coughs> เอามาชิมหน่อยชิ
อันนี้หอมหอมได้ใจจริง
อันนี้อะไรนมชมพูเหรอ นมชมพูของมงคล
กาแฟดิฟที่จริงรถเรากาแฟรถเราก็เต็มเลยนะ
เต็มอยู่นะแต่ไม่ทำ
ถ้าพี่จะดิฟเป็นเธอกินเธอก็ไม่กินสักที
ไม่กินอ่ะไม่อร่อย <laughs> กินกินฝีมือเธอมันไม่อร่อย
ก็มีกาแฟเรามาจากดอยโน่นดอยนี่มีแต่เกรดดีๆแต่บอกให้จะเช้าไม่กินบอกไม่กิน จะต้องกินร้าน
เธออารมณ์เข้าใจอารมณ์คนที่ไม่ได้จ่ายตังค์มันไม่อร่อย
ต้องมีสักนิดนึง
<laughs> เนาะ
ต้องจ่ายสักนิดนึง
ถ้าอะไรจ่ายตังค์แล้วมันอร่อย
แต่เดี๋ยวหลังพี่ทำให้เลยก็ซื้อกับพี่ก็ได้
เดี๋ยวใส่ถุงให้
ครับ
อ่ะลุงเดชจ่ายตังค์
อ้าวเท่าไหร่ครับ
70 บาทค่ะ
ครับผม ก็ใครมากวาน
มาเลย
ราคาย่อมเยาค่ะ
พะเยา
ราคาย่อมเยาเนาะ
ครับใครมาสองแก้วนี่70 บาทเองนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพิ่งมาขายเมื่อก่อนไปขายที่ไหนคะ
ขายอยู่อีสานค่ะ
อ๋อ
คนสารคามก็จะนี่คนเชียงรายก็จะไปกินสารคามคนสารคามก็จะมาอยู่พะเยา
โอ้
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณจ้า
ครับก็ FC ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้ขายตั้งแต่กี่โมงครับนี่
6:30ค่ะ 6โมงมาค่ะ
ขายตรงนี้ทุกวันนะ
6 โมงเช้าจนถึง
6 โมงก็มาตั้งแล้ว จนถึงเที่ยง
ตรงเที่ยงรถมาด้าขาวเนาะ
เที่ยง
มาด้าขาวค่ะ
มาด้าขาวดูมาด้าขาวเนี่ยนะถ้าเห็นมีคนนอนอยู่ในรถคันนั้นแหละจอดเลย
ร้านเนี้ยค่ะ มีสาวสวยนอนอยู่ในรถเรียกเลยนะคะ
จอดเลยจอดเลย จอดเลย
ผู้เก็บตังค่ะ
ไปแล้วนะครับมี
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอบหน้ามาอุดหนุนใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้ไปเที่ยวอีสานด้วยกันน
ค่
จ้า
ะ
ะได้ค่ะ
ครับครับ
จ้าบ๊ายบาย อร่อย
ไป
หอมมากกาแฟหอมมาก
แล้วครับไปแล้วครับเป็นยังไงกาแฟ
กาแฟหอมมากอร่อยค่ะ
ครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปเจอกันสารคามนะครับ
ไปแล้วค่ะ ไปกินจิ้วไปกินจิ้ว
แต่ตามไปเลยตามไปเลยไปกินจุกับสาวสารคาม น้อง
<laughs>
เขาชี้เป้าให้เราละหน้ามหาลัย
อ่า ขอบคุณค่ะนี่เราได้พิกัดอีกหนึ่งที่ละ
หน้ามหาลัยอะไรนะหน้ามหาลัย
มา สารคามใหม่
สารคาม
มอใหม่มอใหม่
ไปกินเขาบอกเอาขาวัวห้อยเป็นขาเป็นขาเลยนะ
สาวสาวสาวสารคามมากินน้ำ
สารคามน้ำไม่ต้อง
อืม คิดเลยกาแฟ
ไม่แพงนะ2 แก้ว70 บาทเองอ่ะ
ค่ะนี่นะเออน้องเขาน่ารักอ่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> จ้า
ครับครับครับ
ตามมาตามมา
ไปนะพี่น้อง go to
โอ้ร้านนี้
อีสานเรานี่กวานพะเยา
ค่ะ
พะเยารอเธอ ไปเที่ยวไปทั่วๆครับนะจะกิน เหมือนคนรู้จักอ่ะ
เขาก็เห็นเรา <laughs> อารมณ์ดีตั้งแต่เช้าก็ทักทายไงเพราะว่าแม่ค้าที่นี่เขาน่ารักทุกคนเลยโดยเฉพาะคุณยายกับคุณตาเนาะที่เขาขายอาหารตามสั่ง พูดดีอ่ะ
ใช่ เรามานอนบ่อยแล้วเนี่ยมากวานพะเยาก็นอนริมกวานเนี่ยแหละครับนอนกับ camper van เนาะ นะ
คือถ้า FC มา FC จะเห็นความเป็นเสน่ห์ของคนพะเยาแล้วก็ธรรมชาติเนาะมันน่ามาตลอดอ่ะน่ามาบ่อย
เห็นเสน่ห์ของคนพะเยาไม่พอเจอสาวพะเยาเข้าไปอีกโอ้โห สวยๆทั้งนั้น
ๆเจอหนุ่มพะเยาก็โอ้โห
อะไร
หล่อๆทั้งนั้น
เอาก็อยู่แล้ว อ๋อชมว่าสาวพะเยาสวยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ต้องชมฉันก่อน
อ๋อชมว่าสาวพะเยาไม่ได้เหรออย่างนี้เหรอ
ไม่ได้
สาวอีสานขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
อ๋อ
จะพาน้องฝ้ายไปกลับคืนบ้านขอนแก่นละ
เธอกล้าทิ้งฉันไหม กล้าทิ้งไหม
ทิ้งอะไร
ทิ้งไว้ที่ขอนแก่นอุดร
เธอไม่มีญาติอยู่ได้สักคนแล้ว
เจะไปตามหาใครนะเอาไปแล้วชมพูวิเศษชมพูวิเศษ
ไปก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีญาติแล้วญาติมาอยู่เชียงรายหมดแล้ว
เราทำไม่ยากหรอกให้เป็นญาติอ่ะ
ไปพี่น้องเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับก็วิ่งยาวๆเลยเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า EP ต่อไปของเราจะอยู่ที่ไหนกันนะครับ
ค่ะ
เที่ยวไปทั่วๆนะครับตลอดทัวร์ตลอดทัวร์นะครับ Family ตลอดทัวร์
ค่ะ
ก็
ก็สนุกดีค่ะทริปก็การเดินทาง ถ้าลุงเดชไม่ด่านะไม่ดุนะ
ใครจะด่าใครจะดุใครไม่รู้ เดิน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 
โอ้อากาศดี
เดินเดิน
กาแฟเจ้านี้สดชื่นดีอ่ะ
เดิน ฮะ
กาแฟเจ้านี้สดชื่นดี
อะไรของเธอเองอะไรจะดีดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
บายบาย
กาแฟดีดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า